ท่านวันชัยเชิญครับท่านวันชัยสอนศิริเชิญเสนอครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ขอเสนอตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดจำนวน 15 คน ทั้งนี้ตามมติที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ครั้งที่ 3/2567 วันพุธที่ 17 มกราคม 2567 ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมี สมาชิกเสนอตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดจำนวน 15 คนมีผู้รับรองถูกต้อง จะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มี ถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ตามข้อบังคับข้อ 106 กำหนดให้การตั้งกรรมาธิการสามัญตามข้อ 105 ให้เลือกสมาชิก ที่คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาเสนอชื่อจำนวน 3 คนนะครับ จำนวนที่เหลือให้ที่ประชุมวุฒิสภาเลือกจากรายชื่อสมาชิก ที่คณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาเสนอจาก กรรมาธิการคณะนั้นๆคณะละ1 คน ดังนั้นองค์ประกอบของคณะกรรมาธิการคณะ เหล่านี้จะต้องเป็นไปตามข้อบังคับนะครับ เชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับท่าน วันชัยครับ ท่านวันชัยสอนศิริครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริ สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติจำนวน 15 คนดังนี้ 1. นายกล้านรงค์จันทิก 2. นายขวัญชาติวงศ์สุภรานันท์ 3. พลโทเจเรศักดิ์อานุภาพ 4. พลเอกดนัยมีชูเวช 5. นายถนัดมานะพันนิยม 6. พลอากาศเอกประจินจันตอง 7. นายประสิทธิ์ประทุมมาลักษณ์ 8. นายมหันนบเดชวิทักษ์ 9. พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ 10. นายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล 11. พลเอกสมศักดิ์นินบรรเจิดกุล 12. นางสุวรรณีสิริเวชพันธ์ 13. พลโทอัมพลชูประทุม 14 นายอัมพลจินดาวัฒนะ และ 15 พลเอกอู๊ดเบื้องบนขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับท่านวันชัยสอนศิริเสนอรายชื่อกรรมาธิการ จำนวน15คนนะครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับจะมีสมาชิกท่านใด เสนอรายชื่อเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ถือว่าที่ประชุมเป็นชอบตามที่วันชัย เสนอนะครับ โดยที่ข้อบังคับข้อ105วรรค2กำหนดให้การตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลต้องกระทำให้แล้วเสร็จ ท่านเลขายังไม่ได้อ่านรายชื่อเหรอครับขอประทานโทษ ท่านขอ15คนนะครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับเชิญท่าน เสนอ
รายชื่อกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดจำนวน 15 คนดังนี้ 1. นายกล้านรงค์จันทิก 2. นายขวัญชาติวงศ์สุภรานันท์ 3. พลโทเจเลศักดิ์อานุภาพ 4. พลเอกดนัยมีชูเวช 5. นายถนัดมานพันนิยม 6. พลอากาศเอกประจินจั่นตอง 7. นายประสิทธิ์ปทุมาลักษณ์ 8. นายมหันนบเดชวิทักษ์ 9. พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ 10. นายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล 11. พลเอกสมศักดิ์นินบรรเจิดกุล 12. นางสุวรรณีศิลเวชพันธ์ 13. พลโทอัมพลชูปทุม 14. นายอัมพลจินดาวัฒนะ และ 15. พลเอกอู๊ดเบื้องบน
ครับ โดยที่ข้อบังคับข้อ105วรรค2กำหนดให้การตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล ต้องกระทำให้แล้วเสร็จภายใน60วัน นับแต่วันที่ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ ผมจึงขอหารือที่ประชุมว่าจะกำหนดให้คณะกรรมาธิการสามัญคณะนี้ ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกี่วันครับท่านวันชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอกำหนดเวลาการดำเนินงาน ของคณะกรรมาธิการคณะนี้ ภายใน 60 วันนับแต่วันที่สภามีมติตั้ง ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับท่านวันชัยเสนอกำหนดเวลาการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการสามัญ คณะนี้ภายใน60วันนับแต่วันที่ที่ประชุมมีมติแต่งตั้ง มีผู้รับรองถูกต้อง จะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้ครับเป็นอันจบการพิจารณาเรื่องด่วนนะครับ